นั่นแหละทันจัดการมันเลยนั่นแหละมาเป็นฝูงเลยอะอุ้ยหน่อยแน่เจ้าซอมบี้เฮ้ยมันหนีแล้วอะเอ้านั่นมีอะไรมาด้วยอะอุ้ยระวังระวังจัดการมาเลยทันใกล้แล้วใกล้แล้วเย้จัดการมาเลยทันอุ้ยสองตัวเฮ้ยเฮ้ยทันรอก่อนมันมีอาวุธเฮ้ยเฮ้ยมันโยนมามันโยนมันโยนมันโยน ไดโนเสาร์ส่งเสียงร้องซอมบี้มันวิ่งหาเสียงใหญ่เลยจัดการมันเลยคุณฮะตอนนี้แหละ Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทันกับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใสตามจินตนาการของเด็กๆฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกค
อ๋อโอเคคุณฮักที่มันสนุกนะ
น โอ้โห ทันคุยโทรศัพท์กับใครอะ
เอาไฟเโอเคแค่นี้นะ
โอ้ยคุณฮักเหรอ โอ้ ทันทันมีโทรศัพท์โทรคุยกับคุณฮักด้วยอะทุกคนโอ้สุดยอดเลยสวัสดีค่ะทุกคนเฮ้ยมันมีกุญแจไม่ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวกุญแจมาให้ดูดิไขยังไง
คุณเจ
ไขได้ปะไขปะมีกุญแจไขใช่ปะไปเอามาดูดิไปเอามาให้เพื่อนๆดูหน่อย
ตายแล้วแม่
โอ้โห มาแล้วคราวนี้อุปกรณ์พร้อมไหนไขให้ดูหน่อยสิมันเป็นยังไงพอไขแล้วมันมีเสียงดังใช่ปะ
มันต้องทำอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเคโอ้โหแปลงร่างพอใส่กุญแจเข้าไปครับ โอ้โห แปลงร่างเลยครับทุกคน
มีตัวหนึ่งแม่
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงซอมบี้หลบก่อนเร็วๆซอมบี้มาหลบหลบหลบเอารถไปโครถไปโคเร็วเร็วเร็วหลบหลบก่อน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 เร็วเร็วเร็วเสียงซอมบี้เสียงซอมบี้มาเป็นฝูงเลยอะทันเร็ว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  อุ้ยทำยังไงดีล่ะมาเยอะขนาดนี้อุ้ยน่ากลัว อุ้ยมาจากไหนกันเนี่ย
กองทัพเลย
มันมาเยอะเลยอะอุ้ยซอมบี้เยอะเลยอะทำยังไงดี
โทรหาคุณฮักไงแม่
แบบนี้ คุณฮักไม่อยู่ไงคุณฮักไปเที่ยวไปหา
เอาโกโกวา
อะไรมาเร็วเร็วไปจัดการมันเร็ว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 
แล้วแม่
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดจัดการมันเลยทันซอมบี้โอ้ย นั่นแหละทันจัดการมันเลยนั่นแหละมาเป็นฝูงเลยอะอุ้ยหน่อยแน่เจ้าซอมบี้เฮ้ยมันหนีแล้วอะเอ้านั่นมีอะไรมาด้วยอะเฮ้ยซอมบี้อะไรอะ อุ้ยทันทันทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนั่นมันซอมบี้อะไรนะแพนอะไรนะเฮ้ย
นั่นไงซอมบี้
จัดการมาเลยอันนี้น่าจะได้ทำไมมันเป็นเหมือนการ์ตูนที่มันออกมาจากเกมเลยอะเฮ้ยมาเยอะเลยอะทำยังไงดีอะอุ้ยมันมาจากแพนซอมบี้เหรอจัดการเลยเร็วอุ้ยตัวนี้น่ารักอะแต่ก็ต้องจัดการมันนะเฮ้ยมันมาแล้วสองตัวเลยทันจัดการมันเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอุ้ยหลายกาจนะเย้สำเร็จไปหนึ่งตัว
พอมากเลยอะ
อีกหนึ่งตัวทันอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละหน่อยแน่เจ้าซอมบี้เย้ เย้สำเร็จเฮ้ยทีเดียวสองตัวเลยอะเฮ้ยเหมือนมันยังไม่หมดเหมือนมันมีมาอีกอะเฮ้ยอย่าบอกนะยกพวกมาอีกแล้วอะทันนู่นมาอีกตัวแล้วมีกระป๋องอยู่ในหัวด้วยจัดการเลยเร็วเร็วเร็วตัวนี้มีกระป๋องด้วยอุ้ยระวังระวังจัดการมาเลยทันใกล้แล้วใกล้แล้วเย้ สำเร็จ สำเร็จเฮ้ยทันคราวนี้มาสองตัวเลยอะเฮ้ยนุ่น เฮ้ยจัดการมาเลยทันอุ้ยสองตัวเฮ้ยทันรอก่อนมันมีอาวุธเฮ้ยมันโยนมามันโยน เฮ้ยมันโยนอาวุธมาหลายกาจมากเลยอะไอตัวหัวที่เป็นกลวยๆอะมีการเหวี่ยงกลวยมาใส่เราด้วยเฮ้ยทำยังไงดีละแบบเนี้ยเฮ้ยแย่แล้วทำไงดีคราวนี้เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยแม่คราวนี้มาเป็นฝูงเลย
เฮ้ยมาเป็นฝูงเลยเหรอแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวต้องหาผู้ช่วยหาผู้ช่วยเฮ้ยจริงด้วยคราวนี้ยกฝูงมาเมื่อกี้อุ้ยตอนแรกมันหนีไปได้เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วอะเฮ้ยทำยังไงดีแย่แล้วแบบเนี้ย
จริง
เฮ้ยทันดูนู่นดิคุณฮักมาช่วยเราแล้วเย้
เย้ต้องยกเลิกการไปเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหคุณฮักเลิกเที่ยวมาช่วยเลยอะคุณฮักสู้ๆ
สู้ๆ
ให้ทันดูสิไดโนเสาร์มาช่วยด้วยนอกจากคุณฮักไดโนเสาร์ส่งเสียงร้องซอมบี้มันวิ่งหาเสียงใหญ่เลยจัดการมันเลยคุณฮักตอนนี้แหละเย้ สำเร็จสุดยอดไปเลยโอ้ยดูสิทั้งไดโนเสาร์ทั้งคุณฮักร่วมมือกันสำเร็จเลยอะสุดยอดขอบคุณนะไดโนเสาร์ สำเร็จสุดยอดเลยอะคุณฮักทีเดียว หมดทั้งฝูงเลยฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซอมบี้บุกบ้านของเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทันดูสิคุณฮักดีใจเต้นใหญ่เลยอะทัน
โอ้โห โอ้โห อย่างเท่เลยอ่ะ
แลบใหญ่เลยคุณฮักโอ้ย
โอ๊ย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 
สุดยอด
หนูทำไม่ได้เลยอ่ะ
ขอบคุณนะคุณฮั
บ๊ายบาย
ก โอ้ยคุณฮักอย่างเท่เลยอะเฮ้ยทันหรือว่าทันเล่นเกมซอมบี้อะมันถึงได้ออกมาจากเกมทันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแน่ๆเลยซอมบี้อะไรนะ
โอ๊ยกระสุนหมดแล้วแม่
อะไรแพนอะไรแพนนะ
แพนเวียนซอมบี้
นั่นแหละมาจากนั่นแหละ
โอ๊ยกระสุนหมดอ่ะ
โอ้โหบ๊ายบายค่ะทุกคน